เฮ้ น้องเลิฟ ช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาผมไม่ได้ทำคลิปทักทายมานานเลยนะ ก็อาจจะแปลกตานิดหน่อยนะ เพราะว่ากูไม่มีอะไรจะพูด แต่ตอนเนี้ยผมมีเรื่องพูดมาเรื่องนึง ช่อง YouTube ของผมอ่ะก็มีกลุ่ม Discord แล้วนะเออ สามารถเข้ากลุ่มกันได้นะ มาหาเพื่อนหรือมาทักทายผมก็ได้นะ เผื่อใครยังไม่เห็น เพราะว่าคลิปที่แล้วอ่ะผมแม่งใส่ไว้ท้ายคลิปเลย แต่ประเด็นก็คือแม่ง YouTube แม่งไม่ดันฟีด เฮ้ยเศร้าชิบหายเลยว่ะ น้องเล็บก็เข้าไปดูได้นะ พี่ตั้งใจทำมากเลยอ่ะ ก่อนจะไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะ ส่วนใครที่กดแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆมาดูด้วยนะ พี่จะขอบคุณน้องเลิฟมากๆเลย
มามามาฟาลุกมา
เอาเลยเอาเลยเอาเรียกเลยเรียกเลย
เอาปืนเอาปืนนี้ปืนนี้ปืนนี้กูกูจำได้ test test ปืนนี้เลย
เป็นไหนเป็นนี่เหรอ
นี่นี่ เออมึงกดมึงกดปุ่มตรงนั้นน่ะที่นั่งตรงเนี้ย
ได้ กูยิงไปศูนย์กูยิงไปศูนย์
เอามึงมึงจะเป็นพลกระสุนเหรอ
ใช่ใช่
อันนี้เดี๋ยวกูจัดให้ เอาสัก
แม่ง ยิงก่อนยิงก่อนไม่มีกระสุนแล้วหรือเปล่า
เออมีมีมีกูปรับแบบจำได้ว่าองศาอยู่ประมาณสักหก ไม่มีว่ะ
แต่เลยแต่เลย
ไม่มีไม่มี
แต่แล้วแต่แล้ว
เดี๋ยวดูนะดูดูนะมันมันจะถึงหรือเปล่าประมาณหกหกองศา
ไปเองโอ้ยหน้าจอกูสั่นกูดูไม่รู้เรื่อง
ไม่ถึงว่ะ ไม่ถึงไอ้เหี้ย
เติมเติมมาเติมแล้ว
เอาเอาสักหกจุดสองอะ
ไม่ไม่ไม่มึง
โอ้ยโดนโดน
แถบซ้ายมึงเห็นไหมมึงเห็นนักเลงหมวกกันน็อกไหมถือปืนอยู่อะฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายเราอะ
เออ เออ ไหนไหนไหน
มึงมึงไปเอามีดไปฟันมันดิมึงเอามีดไป
ย้อนกู ขวามือขวามือขวามือ
ซ้ายสุดเลยนะซ้ายสุดเลยซ้ายสุดเลยไม่นู่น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  ฐานเราน่ะมาดิ
ขออนุญาตโดนหนึ่งหนึ่ง
เฮ้ยเอาดิเอาพี่แม่ง
เออเนี่ย
เว้ยหนึ่งหนึ่งเว้ย
ไอ้ไอ้พวกไอ้พวกแบบตุ๋ยตูดได้อะ
เออ
หนึ่งหนึ่งเว้ยหนึ่งหนึ่งเว้ย
ไอพวกหมวกกันน็อกอ่ะเฮ้ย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 ชักกระสุนช้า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 นะแบบเนี้ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โจโจคมโจคม โดนนะโดนนะ
จังหวะนี้แหละ
เออ
ไอ้แก๊งหมวกกันน็อกแก๊งหมวกกันน็อก
โดนนะ เอ้ยหมวกกระน็อก
อืม
กระน็อกหมวกกระน็อกหมวกกระน็อกฟันกันด้วย
อืม อืม
ไอ้เหี้ยแม่ง
อืม
เอาไว้หน่อยหน่อยนกคุมลีหน่อยนกคุมลี
อืม อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายกู
ไอ้กองไอ้กองช่วยกูด้วยไอ้กอง
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้ลูกมึงมึงสู้ดิไอ้
ไอ้กอง
เติมลูกปืนอยู่ เฮ้ย
ไอ้กองกูมา นี่
ไอ้ไอ้ลูก
นี่ไง
เอ้ยเด่น
เออ
ไอ้ลูกพูดได้ไม่เท่าไหร่ไหว
เฮีย
นกคุมลีว่ะไอ้เฮ้ย
ไม่โดนไม่โดน
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ปืนที่หน้าจอ
ไอ้เหี้ยแม่ง
อืม
ตายเป็นเบื่อเลยเหี้ยโอ้
อืม
ไปเว้ยนกหน่วยนกนกคุมหลีบุกดีกว่าไอ้ แม่งไม่ไหวละ
หมวกกันน็อก โผล่มา
เอาเว้ยนี่นี่นี่มาทางนี้นี่มันโดดมาทางนี้ เฮ้ยจะเหลือน้อยแล้วไอ้เหี้ย
ขวาไอ้ก็ขวา ยิง
โอ้ยอย่าเพิ่งยิง
อืมหน้าจอ
รู้ยังไงอะ เหี้ยพลาดแผลทำไงอ่ะ
กล้องยิงไงอ่ะเกตเตอริงเอฟค้างแล้ว
หลี ลูกกระสุนหมดไอ้ลูกเอาเอาลูกปืนออกก่อน
เอาเหรอ
เอาลูกปืนออกก่อนหาลูกปืน ปืนอยู่ไหนวะ
เหี้ยมันจุงมันจุงอันนี้ได้ด้วยเว้ย มันจุง
ไหนไหนไหนกูกูเจอกูเจอเจอปืนเจอปืนนั่งอยู่นั่นแหละ
โอเคกูกูหมุนค้างแล้วกูหมุนค้างเลย
ใส่แล้วยิงยิงไอ้ลูกมึงยิงอะไรเนี่ยมึงยิงอะไร มึงปั๊มขึ้นอะไร
อีกอีกอีกรอบนึงอีกรอบรอบนี้ได้รอบนี้ได้
เอ๊ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูเจ็บกูเจ็บ
เฮ้ย
ไปเอง
เฮ้ยเฮ้ย
ล็อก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  ล็อก ล็อก
ไอ้กล้องมันชักมีดอะไรไอ้กล้อง
โอ้โหกูตายเลย
เติมแล้วเติมแล้วเรียบร้อยใส่
โอ้ยเป่าเป่าเบ้เป่าเบ้ ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ไปใส่ใส่กระสุนดีน้องน้องใส่กระสุนดีน้อง
นะฝั่งกูเป็นสามไม่คีนะ สวยกล้องสวยสวยอุ้ย หน้าจอกูสั่นนี่เติมแล้ว
เอ้ยเอ้ยเหี้ยหมด
เบื่อ
อ๋อ
กระสุนตายเหี้ย
เอาจริงด้วย
ไอ้เหี้ย
ไม่ไหวอ่ะเฮียกูใส่กระสุนไม่เป็นว่ะ
ไหนไหนไหนเดี๋ยวกูใส่ให้อันเนี้ยกดอายัง
อ่าอ่ากดแล้วกดแล้ว
ใส่แล้วใช่ไหม โอ้ยโลกไอ้ไอ้เหี้ย
ไอ้
นี่ก็ตายเองไอ้
ไอ้แม่ง
เออ ทำจุกเว้ยนี่นี่กูจุกกูจุก
ไม่ไอ้ลุก มึง มึงใส่กระสุนทำไมมึงไปไกลขึ้นไปไกลขึ้นไปเหี้ยแม่ง
เว้ยมีปีแอบไอ้เหี้ย
โอ้
ไอ้กล้องยิง
ย กูยิงแล้วกูยิงแล้ว
โดนเนี่ย
กูยิงแล้ว
ตอนนี้กาไฟ
มาช่วยแล้ว
ไอ้ยิงกูเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนมัน
หาย
เอ้
มา
ย
กูโดนว่ะ
เอ้ยโดนว่ะโดนว่ะโดนว่ะเออ
ไอ้กล้อง เพื่อนเพื่อนมันรู้ตัวเพื่อนมันรู้ตัวไอ้สัตว์
โอ้ยไอ้เหี้ยกูโดนยิงกูโดนยิงยังไม่ตาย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 
โดนดิเฮียโดนดิ
ยังไม่ตาย
มาดิ ทำทำซาดาดำทำซาดาดำทำซา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอขอให้ใช้ปืนขอให้ใช้ปืนยิงเว้ยไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ย มาดิมาดิไอ้เหี้ยนกคุมลีเหรอไอ้เหี้ย นกคุมลีเหรอไอ้เหี้ย
ผมหนีไง
เลือดเหลือกูแค่
ไอ้สัส
เลือดเหลือแค่ขีดเดียวไอ้เหี้ยแม่ง
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
ไอ้กล้องถอยไอ้กล้องไอ้ไอ้กล้องถอยไอ้กล้องจะลุ้มไอ้กล้องจะลุ้ม
นี่ไง โอ้โหนักรบบางระจัน นักรบบางระจัน
นี่โอ้
นั่นไง
นักรบบางระจัน
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
นักรบบางระจันเฮ้ยโผโผโผโอ้ยซูเปอร์แมนไอ้ลูกซูเปอร์แมน
มาแล้วกูไปช่วยละกูไปช่วยละ อะ เฮ้ยปู
ไอ้เหี้ยซูเปอร์แมน เฮ้ยซูเปอร์แมน
อยู่ฝั่งพวกกูเว้ยไอ้เหี้ยโปอยู่ฝั่งพวกกู
เฮ้ยซูเปอร์แมนมาช่วยเว้ย
ไอ้
ไอ้ลูกไอ้ลูกหลังไอ้ลูกหลัง
ตัวอะไรเนี่ย
ไอ้นี่มาเจ้ากูเฉยเลย
ไอ้ลูก มันมันจะยึดตูดมึงโดนเกย์อะไรเนี่ย เออ
มีด
เออ
มีด
เออ
มีด
ไอ้กูโดนอย่างเดียวเลยสัตว์
ไอ้ลูก สเปเก้สเปเก้สเปเก้โอ้ยไอ้ลูกโดนยิงตาย
โอ้โหไอ้เหี้ยมันเอาปืนยิงกู
มาแล้วมาแล้วโอ้ยปืนแก๊ปไอ้
แกบอกมึง
อ๋อโดนยิงไอ้เหี้ย
แกบอกมึง
ตัววะ
มันบินอยู่เลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยซูเปอร์แมนมาแล้วซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนมาแล้วซูเปอร์แมนมาแล้วบินมาแล้วบินมาแล้วบินมาแล้ว
นี่มันมันเป็นบินอยู่เลยเนี่ย
air support air support
ตายว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
ยิงชุดยิงชุด
ไอ้ไอ้ลูกยิงเลยยิงเลยตอนเนี้ยตอนเนี้ยมันอยู่อยู่ในฐานอยู่ในฐาน
เออมึงชักกระสุนอยู่กูชักกระสุนอยู่กูชักกระสุนอยู่กูยิงแล้วเป้ง
แอด ยิงมัน โดนโดนเลย
ลงไหมลงไหมลงไหม
โดน
ตุ้ม
กูตาย
โดนโดนเรียบร้อย air support สวย
<laughs> สวยสวย
สวยสวยสวย air support air support ยิงมันอีกยิงมันอีกกำลังมากำลังมา
ไปฮะ air support
กำลังมากำลังมา
กูกู
เอ๊ะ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 แบบแบบโคตรยังเชิงอ่ะโคตรยังเชิงอ่ะไอ้ห่า
กูขึ้นปืน ขึ้นไปละ air support ไปแล้ว
ยังเชิงอ่ะยังเชิงอ่ะกูยังเชิงอ่ะ
air support ตุ้ม
สวยสวย
โดนไหม
โดนโดนโดนเป้าเลยเต็มเป้าเลย
เฮ
อัดอัดอัด้ไอ้ลูกอัดอีกอัดอีกอีกเม็ดนึงอีกเม็ดเร็วเร็วเอ้ยยังโดน
ย นี่ไงอัดเหรอมึง
เออ
air support air support เร็ว
อัดเหรอมึง
air support air support
อัดเหรอ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ยิงเลยยิงเลยตรงนั้นน่ะซ้ายเออยิงเลย
ยิ
เออ
งแล้วยิงแล้ววิว
ไอ้เหี้ยหนีไม่ทันหรอกหนีไม่ทันหรอก
ไม่โดนเลยไม่ตายเลยเหี้ย
อ้าวปิวเลย
<laughs>